ตอนนี้เราก็อยู่ในสนามกอล์ฟนะครับพาสามหลุมสามกิจกรรม Beat the Pro ครับซึ่งอยู่กับโปรตูนและโปรเมครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กิจกรรมหลุมนี้เป็นยังไงบ้างคืออะไรครับ
หลุมนี้นะคะก็คือเราจะเล่นเกมแบบเหมือนทอยลูกเต๋านะคะให้
อืม
อืม
นักเรียนเป็นคนทอยเลย แล้วก็เลือกว่าเลขจะออกต่ำหรือสูง ต่ำเนี่ยคือหนึ่งถึงสาม
อืม ครับ
อ่าเลขอะไรก็ได้หนึ่งถึงสาม
อืม
แล้วก็สูงคือสี่ถึงหกใช่ไหม
ใช่ๆ
อ่าถ้าเขาทายถูกนักเรียนทายถูกก็จะได้เลือกว่าจะแข่งกับเม่หรือว่าจะแข่งกับโปรตูน
อา
อ่
นะครับ
แต่ว่าถ้าเลือกผิดโปรคิวเราจะเป็นคนเหมือนแบบโอเคเดี๋ยวหลุมนี้
า ออกตัวเอง
อา
โปรตูนตี อ่าแบบนี้
นี่ความยากความง่ายต่างกันเพราะว่าถ้าเกิดกับโปรเมเนี่ยหมุดขาวเหมือนกัน
นั่นแหละ
ตีหมุดขาวเหมือนกันใช่ค่ะ
อ๋อแต่โปรตูนก็หมุดขาวเหมือนกัน
อา
ใช
ใช่
เพ่ราะวันนี้กิจกรรมเล่นกันที่หมุดขาวในฝ่ายชายเนาะผู้หญิงก็เป็นหมุดแดงระยะเท่าไหร่ครับหมุดขาว
ถูกต้อง ร้อยสามสิบเจ็ด หลา
อืม
โอ้โห
ถึงธง
ถึงธง
ตอนนี้ถามแล้วกี่กวนครับ
สองก๊วน
สองกวนค่ะ
มีใครได้ของรางวัลไปยังครับ
ได้แล้ว
แล้วของรางวัลเป็นอะไรอ่ะ
เป็นลูกกอล์ฟนะคะนี่
เป็นลูกกอล์ฟ มาโชว์หน่อย
อ่าจากมิซูโน่
อา
ว้าวแจกยังไงครับคนที่ใกล้หรือแจกยกกวน
แจกให้ต่อคนเลย
ใครที่ใกล้ก็เอาไปเลย
คนที่ใกล้กว่าโปรอะได้ หนึ่งหลอดเลย
ใช่หนึ่งหลอดเลย
อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามีกวนสี่คนใกล้สามคนก็ได้สามคน
อืม
สามหลอดใช่
ก็ จัดไป สามหลอด
คนละหลอดเลย
อ่า
ใช่ ของ
นะครับ
ถือว่าวันนี้
รางวัลเราไม่อัน
ไม่อั้นนะครับถือว่า
อืม
ทีมโปรสองคนนี้พร้อมมากนะครับขอให้โชคดีนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันหลุมต่อไปครับ
อ่าอ่าโอเค
อุ๊ยสวยครับ แล้วตอนนี้ครับมาอยู่กันอีกหนึ่งหลุมครับ หลุมที่ เจ็ด ครับ กับกิจกรรม Long Drive Challenge by FlightScope อยู่กับโปปูครับ สวัสดีครับโปปู
สวัสดีครับโปรคิว
หลุมนี้มีกิจกรรมอะไรครับ Long Drive เป็นยังไงโปปู
หลุมนี้เรามีกิจกรรม long drive นะครับ เราจะวัดระยะด้วยเครื่อง FlightScope นะครับ คนที่ตีอยู่ไฟเวย์เนี่ย
อ่า
ผมก็จะจดระยะไป แล้วเราก็จะเป็นแค่ระยะ carry นะ ไม่เป็น total
อ๋อไม่เอา total เนาะเอา carry ก็คือ
ใช่ carry ไกลไว้ก่อน
ไม่มีกลางแฟร์เวย์ไม่มีใกล้เส้นไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยครับ
ก็คือจะมีทีมงานนะมีโปรอีกท่านหนึ่งที่อยู่ตรงแฟร์เวย์ยกธงเนาะว่าถ้าอยู่ก็ให้นับลูกนี้
ใช่ครับ
เป็นแข่งตีไกลใช่ไหมครับ
แข่งตีไกลครับ
อ้างอิงจาก FlightScope เลยไม่ต้องมาดึงเส้นวัดระยะ
ไม่ต้องเลยครับ
ไม่ต้องเลยแต่ต้องเอาแม่นเอาไกลเอาแม่นแฟร์เวย์
แม่นกว่าชัวร์ ใช่
ใช่ไหมครับ
อย่างแรกต้องอยู่ก่อนเนาะ
อ่าผ่านไปแล้วเป็นไงมีคนที่อยู่กลางแฟร์เวย์ตอนนี้ระยะเท่าไหร่ที่ไกลที่สุดครับ
ตอนนี้ สองร้อยหกสิบสาม ครับ
ต้องบอกว่านี้เพิ่งผ่านไปไม่กี่กวนนะเพิ่งช็อตสองกวนเองนะตั้งโจทย์ที่สองร้อยเท่าไหร่นะ
สองกวนเอง ตอนนี้เหรอ เราตั้งโจทย์ไว้เหรอ
หมายถึงว่าโจทย์ตอนนี้สองร้อยหกสิบ
อ๋อสองหกสาม
สาม
ครับ
สองหกสามมาดูนะครับว่าจบแล้วเนี่ยหลังงานเลิกเนี่ยคนที่ไกลที่สุดในหลุมของโปปูเนี่ยนะครับ Long Drive Challenge by FlightScope จะตีสามร้อยเท่าไหร่ผมว่ามี
อืม มีอยู่แล้วครับ ลูกศิษย์กอล์ฟฟิงกาวตีไกลทุกคน
มี ใช่ครับแล้วเดี๋ยวถ้ามีสติอ่า stat เนาะแบบว่าไม่อยู่แฟร์เวย์แต่ตีไกลเท่าไหร่เนี่ยผมอยากทราบมากเลย
ได้เลยครับ เดี๋ยวจดไว้ทุกคนอยู่แล้ว
นะครับ อ่าขอบคุณโปปูมากเลยครับผมขอบคุณคร
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ับไปดูหลุมต่อไปกันครับ มาอีกหนึ่งหลุมครับเป็นหลุมพาสามครับกับกิจกรรม Beat the Pro ครับผมหลุมที่ สิบสอง ครับเป็นการแข่งชิปกับโปรพิมพ์และโปรคอสครับหลุมนี้ช่วยอธิบายกติกาหน่อยครับ
ครับ
หลุมนี้นะคะก็จะให้ทอยลูกเต๋าแล้วก็เลือกว่าจะได้ชิปกับโปรคนไหนนะคะ
ทอลูกเต๋านี่เหมือนของฝั่งพาสามเลยไหมว่าสูงกับต่ำอย่างนี้เลยไหม
อืม
ใช่
ถ้าเกิดว่าเลือกถูก
ค่ะ
คือเราเราลดระยะเวลานิดหนึ่งจะได้ไม่เสียเวลาก็คือคนที่ได้เลขคู่ก็จะชิปกับโปรพิมพ์เลขคี่ก็ชิปกับผม
อ่า
ใช
อ่า
่
อืม
ง่ายดีแล้วเป็นยังไงบ้างครับแจกได้ข่าวว่าแจกไปเยอะ
เอ่อสามกวนก็ประมาณโหลกว่าแล้วฮะตอนนี้
แจกเยอะค่ะ <chuckles>
แจกหลอดเดียวนะครับไม่ได้แจกยกโหลนะ
เราว่าเราสอนดีนักเรียนชิปดี
อ่า
ใช่ ชิปดีกว่าโปรแล้วตอนนี้
อ่า ใช่
ช่วยบอกลายในหลุมนี้หน่อยครับว่ามันยากง่ายขนาดไหนทำไมถึงแจกเยอะขนาดนั้นครับ
คือจริงๆ ตรงนี้เราเราเป็นเป็นเป็น rough นะ
ครับ
ค่ะ
ครับเป็น rough ด้านหลังเพื่อให้แบบไม่เตียนมากจะได้ชิปได้ลอยได้ง่าย
อืม
แล้วก็เป็นทางลงครับ คือเราจะหลอกนักเรียนนิดนึงว่าเราต้องตกข้างในแล้ว spin หน่อยอ่าแต่จริงๆอ่ะคือตกข้างนอกมันก็ซึมๆเข้าไปกิบแล้ว
อ่าเป็นลายลงเนินใช่
ใช่
ใช่ไหม
ไหมครับใช่ไหมใช่ไหม
อะโบพิม
สนามค่อนข้างดีค่ะ ค่อนข้างเนี๊ยบเลยก็
เนาะ
ก็เลยทำให้แบบยากนิดนึง
ถึงขั้นต้องตกข้างนอกเลยแสดงว่าสนามกรีนไวมากเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับแต่ก็ส่วนที่ชิปอย่างที่โบคอสบอกเนาะก็เป็นให้ชิปบน rough หญ้ายาวเนาะเพราะถ้าเกิดว่า
ตั้งลายได้
first cut นี่น่าจะยากหน่อย
ใช่ฉึกครับ
ใช่ไหมชึก
ใช่ค่ะ
โปรยังชิปฉึกเลยครับ
<laughs> โอเคเรามาดูกันนะครับว่าระหว่างโปรสองท่านนี้ครับผลจะเป็นยังไงนะครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้ครับอยู่กันที่หลุม สิบ นะครับ Long Drive Challenge by TrackMan อยู่โปรกายสวัสดีครับโปรกาย
สวัสดีครับ
อธิบายเกมหลุมนี้หน่อยครับโปรกายเอา TrackMan มาด้วยเนี่ย
ก็ทางจุดของเราเนี่ยจะเรียกว่าจุด TrackMan Event นะครับซึ่งก็จะมีทั้งวิดีโอ
อืม
มีทั้งด้านหน้าด้านหลัง
โอ้โห
นะฮะ แล้วก็จะมี ball speed club speed carry แล้วก็ total ให้ท่านนักกอล์ฟได้ดู
งั้นหมายความว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านนักกอล์ฟตีไปแล้วเนี่ยมันจะส่งเข้าไปทางไหนครับ
จะบันทึกไว้ในเครื่องแล้วพอจบอีเวนต์เนี่ย
ครับ
ผมก็จะมานั่งเขียนอีเมลส่งให้อัปโหลดขึ้นคลาวด์แล้วทุกคนก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับซึ่งตรงส่วนนั้นเนี่ยเราจะส่งอีเมลไปให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด
อ๋อ อืมได้ทุกท่านเลย
นะครับว่า ได้ทุกท่านที่มีอีเมลส่งที่มีอีเมลไว้
อ่าโดยหลุมที่เราใช้ driver ตีเนาะ
ก็แล้วแต่ครับ
แล้วแต่เลย
แล้วแต่ก็ได้หมด
แต่ส่วนมากพอมีเครื่องแบบนี้ทุกคนก็น่าจะใช้ driver เนาะ
ครับ แล้วก็ใส่แรงกันด้วย <laughs> ใช่ครับ
ตีให้เต็มนะครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกของ TrackMan เลยป่ะครับที่ลักษณะนี้
ก็ ลักษณะนี้เราเคยทำมาแล้วในหลาย ๆ ที่ทั้งเมืองนอกทั้งทั้งมาเลเซียอินโดหรือแม้แต่อเมริกาเกาหลีเราก็ทำแต่ว่า
ครับ
ก็หลัก ๆ เราก็จะไม่ค่อยได้ทำบ่อยในประเทศไทยครับผม
โอ้โหนี่ก็เป็นไม่กี่ครั้งเลยนะถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของนักกอล์ฟ
ใช่ ครับผม
นะครับที่มี TrackMan มาร่วมอีเวนต์แบบนี้นะครับขอบคุณโปรกายมากเลยนะครับผม
ยินดีเลยครับผม
ครับผมมีโอกาสเจอกันครับผม
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับพาไปเยี่ยมชม สี่ กิจกรรมครับของในการแข่งขัน GGPC Invitational สองพันยี่สิบสาม ที่เกิดขึ้นครับมีในส่วนของหลุมพาสาม สองหลุมใช่ไหมครับที่มีแข่งตีใกล้ธงนะครับกับโปรทั้งสองท่านโปรตูนและโปรเมนะครับอีกหลุมหนึ่งแข่งกันชิปนะครับถ้าชิปใกล้ข้างกรีนเนี่ยใกล้กว่าโปรคอสโปรพิมพ์นะก็ได้รับของรางวัลเป็นลูกกอล์ฟครับแล้วก็มีแข่งตีไกลครับอันนี้จะต้องไม่ได้แข่งกับโปรนะครับแต่ต้องบอกว่าแข่งกับตัวท่านเองกับนักกอล์ฟที่มาร่วมทำการแข่งขันเป็น Long Drive Challenge by Flightscope นะครับที่มีโปรปูเป็นการวัดระยะครับขอแค่คุณตีให้ไกลอยู่ให้แฟร์เวย์นะครับไม่ต้องมีใกล้เส้นอะไรทั้งสิ้นครับให้ไกลให้แฟร์เวย์ครับเราจะเอา Data Carry นะครับจุดตกเนี่ยมาเป็นอ้างอิงนะเพื่อรับของรางวัลพิเศษในงานครับและสุดท้ายครับกิจกรรมหลุมที่สิบครับกับโปรกายครับกับ Long Drive Challenge by TrackMan ครับเป็นประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกที่ครั้งน้อยครั้งที่เกิดขึ้นในบ้านเราครับปกติจะเกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับที่จะมีข้อมูลการตี driver ตีให้ไกลตีให้แรงนะครับโดยข้อมูลนี้เนี่ยจะส่งขึ้นเข้าคลาวด์นะครับแล้วก็ส่งเข้าอีเมลของนักกอล์ฟที่มาร่วมกิจกรรมและได้ตีในหลุมนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับพูดขนาดนี้ขนาดนี้แล้วนะครับครั้งหน้านะครับถ้ามีโอกาสเนี่ยเรียนเชิญนะครับกับ GGPC Invitational สองพันยี่สิบสาม ครับผม